อ่ะก็ในตัวคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะเราก็จะมาสอนคนดูทุกๆคนทำการเพิ่มยอดแชร์ของในตัวคลิปวิดีโอของในตัว TikTok กันโดยขั้นตอนเขาจะเป็นยังไงให้คุณผู้ชมได้สนใจให้เรามาดูและทำตามกันไปได้เลย โดยวิธีตัวแรกๆง่ายๆให้เราเดินเข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smm dollar dot com กันเนาะแต่จะมีลิงก์เว็บไซต์ทิ้งเอาไว้ให้ก็สามารถที่จะเรากดเข้ามาใช้งานและทำการตัดกันไปได้เลย แต่พอได้เข้ามากันได้แล้วแบบนี้ในตัวเว็บไซต์เขาก็จะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เลยเนาะ โดยการกดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของการสมัครสมาชิกเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเราที่สามารถที่จะมากรอกข้อมูลไปทำการสมัครสมาชิกกันไปได้หรือหากใครที่มีบัญชี Google Gmail อยากได้สมัครกันแบบง่ายๆก็ลองกดเข้าไปที่ตรงด้านบนนี้ แล้วก็ทำการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันไปได้แบบง่ายๆก็จะเป็นการสมัครกันเสร็จแล้วหรือหากใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วอยากจะย้อนกลับมาก็ลงชื่อใช้งานแล้วก็ย้อนกลับไปแล้วก็ลงชื่อใช้งานไปได้เลยอาจจะพูดจะฟังที่ไปหน่อยก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะ อ่าแล้วพอทีนี้เราได้เข้ามาก็แล้วที่ในตัวของเว็บไซต์เว็บไซต์เขาก็จะมีให้เราได้เลือกหัวข้อและหมวดหมู่ประมาณแบบนี้กันเลยเนาะแล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้ด้วยให้กับเราสามารถที่จะมาไว้ใช้งานทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้และถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรกแต่ไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินหมดกันไปแล้ว ก็ให้ย้อนกลับมาแล้วก็มากดที่ตรงหัวข้อด้านนี้กันไปได้ที่คำว่าเติมเงิน โดยการกดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อเติมเงินกันได้ แล้วก็จะสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆโดยการกดคลิกเข้าไปแล้วทีนี้เขาก็จะมีช่องทางที่มาเป็นแบบนี้สี่ช่องทาง ให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยในการเติมเงินสี่ช่องทางนี้ โดยจะมีช่องทางอย่างสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet Cryptocurrency และ Perfect Money หากว่าคุณผู้ชมรู้จักช่องทางไหนและสะดวกช่องทางอะไรเลือกกันไปแล้วทำการเติมเงินกันไปได้เลยหรือถ้าหากว่าเรามียอดเงินกันอยู่แล้วเติมเงินกันไปเสร็จแล้ว ก็ให้ย้อนกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปได้เพื่อที่จะทำการใช้งานในส่วนต่างๆของตัวเว็บไซต์ อ่ะในวันนี้เราเป็นการเพิ่มยอดแชร์ของในตัวคลิปวิดีโอเนาะเราก็กดคลิกเข้าไปเลยที่ตัวหมวดหมู่แล้วก็เลื่อนหาดูกันเลยเพิ่มยอดแชร์คลิปวิดีโอ TikTok อาจจะอยู่ตรงนี้กันอยู่แล้วเราก็กดคลิกเข้าไปเลยพอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่มาได้กันต่อที่ตัวบริการ บริการก็ได้ขึ้นมาเป็นหัวข้อหรือว่า rate ราคาประมาณนี้คุณผู้ชมต้องการจะเลือกกันไหนก็เลือกกันไปได้เลยอย่างของเราก็จะขอเลือกไปหน้าแรกนี้ให้กดคลิกเข้าไปพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหัวข้อหมวดหมู่บริการได้แล้วประมาณนี้ทีนี้ให้ย้อนกลับมาที่ตัวของตัวอ่าคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเองเพื่อทำการล็อกลิงก์ เอาได้ได้ถึงตัวคลิปวิดีโอกันมาแล้วทีนี้ให้เอาลิงก์มาวาง แต่ว่าลิงก์ของตัวคลิปวิดีโอกันไปแล้วทีนี้ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มไป อ่าแล้วพอได้เสร็จทั้งนี้เราจำนวนได้แล้วประมาณแบบนี้ทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่าแล้วพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้ในคำสั่งซื้อของเราเขาก็จะมีระบบขึ้นเป็นการแจ้งบอกให้เราได้ดูมันได้เป็นแบบนี้และแถมในคำสั่งซื้อสามารถที่จะเช็คดูยอดออเดอร์และสถานะของตัวระบบกันได้ด้วยเพียงแค่กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าบอร์ดการซื้อเพราะว่าสั่งซื้อกันไปแล้วจะได้เช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์เนาะเพียงแค่กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันแล้วเขาที่ไปหน้าต่างขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้กันเลยว่าออเดอร์อยู่ในระหว่างไหนขัดข้องอะไรยังไงไหมถ้าหากเข้ามาเช็คดูไปแล้วตัวออเดอร์มีปัญหาแล้วว่าเกิดขัดข้อง ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้จะไปได้ที่คำว่าตั๋วโดยการกดเข้ามาไปแล้วที่หน้าต่างของคำว่าตั๋วนะครับจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ ให้กับคุณผู้ชมได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการพิมพ์หัวข้อและข้อความเพื่อจะแจ้งปัญหาแอดมินกันไปได้แบบง่ายๆหรือใครที่อยากจะแจ้งปัญหากับเอ่ แอดมินโดยการแคปรูปภาพก็สามารถที่จะแคปรูปภาพแล้วก็กดที่ตรงด้านล่างนี้เพื่อแคปรูปภาพไปให้กับแอดมินเพื่อเป็นการให้เราได้สุดแก้ปัญหาโดยการส่งรูปภาพกันได้เนาะอ่ะก็เกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรไงก็ลองเข้ามาดูกันได้เลย หรือสำหรับใครที่อาจจะเข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าเกิดขัดข้องรู้สึกสนใจจะลองดูยอดกันแล้วมากกว่าว่ายอดจะขึ้นมาได้ยังก็ลองย้อนกลับมาดูกันได้เนาะที่ในตัวของคลิปวิดีโอของตัวเองว่าตอนนี้ยอดจะจะขึ้นมาได้ยัง อย่างตอนนี้ยอดคนดูก็ได้อยู่ที่เก้าเราก็มาลองนี้หน้าจอดูกันไปนะว่ายอดแชร์จะขึ้นมาถึงไหน อ่าเหมือนกับว่าตอนนี้ยอดแชร์ยังไม่ขึ้นมาทันทีหรือว่ายังขึ้นมาไม่ครบเราก็ไม่ต้องรีบร้อนหรือว่าตกใจกันไปเนาะเพราะบางทีในตัวคลิปเขาอาจจะค่อยๆทยอยขึ้นมาหรือว่าจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการเราก็จะต้องดูแล้วค่อยรอกันไปหน่อยแต่พูดเอาไว้ทำให้ใจร้อนอย่างเราก็จะรอเหมือนกันแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแก่ท่านผู้ชมหรือไม่ให้คลิปวิดีโอมันอาจอาจอาจจะยาวเกินไปเราก็อาจจะตัดภาพมาให้ตอนที่ยอดมาขึ้นเดียวแล้วเราพิสูจน์เลยก็แล้วกัน อ่ะเราก็ย้อนกลับมาจากเมื่อกี้เลยนะที่เราได้ทำการบอกเตือนไปแล้วนั่งรอสักครู่ตอนนี้ยอดแชร์ของเราตัวคลิปวิดีโอ TikTok ของเราเขาได้ไปขึ้นมาจะเจ็ดเป็นที่เราประมาณนี้กันแล้ว แล้วก็วิธีขั้นตอนในการทำก็จะสั้นๆง่ายๆประมาณนี้กันเลยด้วย หากว่าคุณผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามารับชมไปแล้วเกิดสนใจก็ลองให้เข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ได้แปะไว้ให้ เพื่อเข้ามาทดลองใช้งานและทำการตามกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เนาะหากได้เข้ามาทดลองใช้งานทำการกันไปอยู่แล้วแล้วรู้สึกสนใจอยากที่จะลองใช้งานหัวข้อหรือเพิ่มเติมยังไงในตัวเว็บไซต์ก็มีหัวข้อให้ได้ใช้งานประมาณนี้เราก็เลือกเพื่อที่จะใช้งานกันไปได้เนาะเรื่องหัวข้อที่เราค้างกันอยู่ตอนนี้เป็นหัวข้อของการแนะนำเพื่อนคุณผู้ชมคนใดที่เข้ามาและสนใจอยากจะลองแนะนำให้กับคนอื่น และเข้ามาทดลองใช้งานในตัวเว็บไซต์ก็จะมีหัวข้ออยู่ตรงด้านนี้เป็นคำว่าแนะนำเพื่อนให้กับคุณผู้ชมแนะนำกดเข้ามาเพื่อที่จะคัดลอกลิงก์ไปส่งให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักเพื่อเป็นการแนะนำให้เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์โดยตรงกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะหากคุณผู้ชมสนใจที่จะให้เพื่อนหรือคนรู้จักเข้ามาทดลองใช้งานยังไงก็ลองเข้ามากันได้เลย และก็สำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับในการเพิ่มยอดแชร์ของในตัวคลิปวิดีโอหากใครที่สนใจยังไม่ทันได้เข้ามาทดลองก็ลองเข้ามาแล้วก็ทำตามกันไปได้หรือหากได้เข้ามาทดลองใช้งานกันไปอยู่แล้วและรับชมจนถึงตอนนี้สำหรับในตอนนี้ก็ขอบคุณนะ